ถัดมาก็กวางตุ้งครับ ใส่เลย นี่ครับ ใส่ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใส่เลย คนครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำแกงอ่อมไก่ใส่กวางตุ้งครับ ไปทำกันเลย ครับ มาเริ่มทำพริกแกงกันครับ ผมก็เริ่มต้นด้วยมะแขว่นครับ นี่ โขลกมะแขว่นก่อนครับ โขลกครับ มันละเอียดละเอียดเลย พอแกงไปแล้วจะได้มีกลิ่นหอมครับ ครับ ละเอียดกันนี่เลย ผมจะใส่พริกแห้งครับ ตามด้วยเกลือเม็ดครับ นิดหน่อย โขลกครับ ละเอียดแค่นี้ก็ นี่ครับ ข่าตะไคร้ซอยครับ ใส่เลย ครับ โขลกครับ ครับ เมื่อข่าตะไคร้ละเอียดก็นี่เลย กระเทียมกับหอมแดงครับ ใส่เลย โขลกต่อครับ นี่ครับ เมื่ออันนี้ก็พอแตกๆ ก็พอครับ ผมก็จะใส่ปลาร้าครับ ถ้าใครบ่กินปลาร้าก็ใส่กะปิครับผม ครับ ได้แค่นี้ก็ไปแกงกันเลยครับผม ผมก็จะใส่น้ำมันนะครับ นิดนึง แล้วก็ไก่ครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงครับ ใส่หมดเลย นี่แหละ ครับ ให้เหมือนหนังไก่ตึงครับ กับข้าวเตาถ่านก็ต้องจะใจเย็นหน่อยครับ นี่ครับ คั่วเอาตึงๆ ครับ แล้วน้ำมันไก่ออกสักหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ ครับ น้ำมันไก่เริ่มออกกันนี่เลยครับ ใส่น้ำครับผม นี่น้ำล้างครกครับ ผมก็จะใส่พอท่วมๆ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่นี่ต่อเลย ผงนัวครับ นี่ ผงนัวครับ ใส่หลาย แซ่บหลาย แค่นี้ก่อนครับ นี่เลย รอไก่เปื่อยครับ ครับ เราก็อ่อมไก่มากึ่งชั่วโมงแล้วครับ ก็ลองมาชิมน้ำแกงกันดูครับว่าจะต้องได้เติมหรือเปล่า การเค็มอีกนิดครับ น้ำปลาร้าครับ ใส่เลย ครับ 1 ทัพพีครับ พูนๆ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับ นี่ครับ ถัดมาก็กวางตุ้งครับ ใส่เลย นี่ครับ ใส่ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใส่เลย คนครับ โอ้ย น้ำแกงสุดยอดเลย ครับ เดี๋ยวผักกาดสุกแป๊บหนึ่งก็รับประทานได้เลย นะครับ เดี๋ยวรอผักกาดสุกครับ ครับ เดือดแล้วก็พอเลยครับ ไปจัดจานกินข้าวกันดีกว่าครับผม แกงอ่อมไก่ใส่กวางตุ้ง มากินข้าวกันครับผม สวัสดีครับ มากินข้าว นี่แกงอ่อมไก่ใส่กวางตุ้งครับ ผมก็จะขอขมๆ หน่อยครับ ใส่ดีไป นี่ครับ สักหน่อยหนึ่ง เพื่อจะได้อรรถรสในการกินครับ เอ้ย คน คนครับ นี่ ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าครับ มาครับ เฮ้ย เหมาะ พี่เลยครับ ยอดเลย นี่ครับ น้ำเลย นะครับ หม้อเลยครับ บ่ได้กินเมินครับ เมนูนี้ โอ้ เหมาะ ซดน้ำนี่ตึงเหมาะแต๊ครับ กิ๋นใหญ่ๆ ครับ ส่งท้าย นี่นะครับ สุดยอด ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม